สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 กันค่ะ พระราชาถือถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้า สี่เหรียญนะคะ ห้าไม้เท้า พระราชาถือเหรียญนะคะ The Lover สองถ้วยนะคะ สองเหรียญ Hangman นะคะ ราชินีถือถ้วย สำหรับพลังงานตัวตนของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้นะคะ แม่หมอมองว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะ ค่อนข้างรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะ ในบางท่านคุณอาจจะได้ไปพักผ่อน จากการทำงานที่เหนื่อยล้าเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปที่ใกล้น้ำไปต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะไปพักผ่อนแถวทะเลประมาณเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่คุณนะอยากจะแบบเหมือนพักสมอง พักกาย พักใจ พักความคิดสิ่งต่างๆเอาไว้นะคะ หรือแม้แต่ในช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะค่อนข้างรู้สึกอารมณ์ดีมากขึ้น ค่อนข้างรู้สึก เหมือนแฮปปี้มากขึ้นในชีวิตด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนทางด้านการเงินนะคะ แม่หมอมองว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างมาก แต่ว่าตัวคุณเองก็หาได้มากเหมือนกันนะ คือการเงินนะไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงเลยในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าอยากจะให้มีการแบ่งเก็บแบ่งเซฟเอาไว้สักนิดนึงก็ดีนะคะ มันเหมือนกับ มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปค่อนข้างมากอะ ใช้จ่ายออกไปรวดเร็วเหมือนกัน เหมือนเข้าปุ๊บก็มีเกณฑ์ต้องออกปั๊บเหมือนกันนะคะ ในเร็วๆนี้แม่หมอมองว่าตัวคุณเองอะ อาจจะ กำลังวางแผนนะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ย ในช่วงเวลานี้อยากจะให้แบบไตร่ตรองดูให้ดีๆก่อนนะ ให้วางแผนการเงินให้รัดกุมกว่านี้นะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าตัวคุณเองอะ เหมือนอยากได้แล้วแบบปุบปับ ไปซื้อหรือว่า เอาเงินไปใช้จ่ายตรงนั้นหมดอะ มันจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยแบบ กระทบได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้ยังไม่แนะนำนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าซื้อคอนโดประมาณนี้อยากจะให้แบบเหมือนดูๆไปก่อนอีกสักระยะหนึ่งอะอาจจะเป็นช่วงประมาณหลังเมษาไปแล้วค่อยดูอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะ ส่วนทางด้านความรักเนี่ย ความรักในดวงคนโสดอะแม่หมอมองว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอกับเนื้อคู่คนถูกใจแน่นอน หรือเขาคนนี้จะเข้ามาเป็นคู่หู partner ที่ดีให้กับคุณอะหรือไม่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะ มันเหมือนเป็นดวงที่จะต้องได้พบเจอกันนะสำหรับคนโสดในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การเจอคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนคนมีคู่เนี่ยแม่หมอมองว่าในช่วงเวลาเนี้ย คุณกับคู่อ่ะค่อนข้างมีความมั่นคงกันมากขึ้นนะ ในบางท่านเหมือนคุณอาจจะมีการลงหลักปักฐานร่วมกัน หรือว่าเป็นช่วงที่อยากจะจัดงานมั่นงานแต่งงานกัน จะมีการแบบเหมือนจดทะเบียนสมรส มีการเลื่อนขั้นจากการเป็นแฟนไปเป็นคู่สมรส ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่หวานชื่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนมีคู่ ส่วนทางด้านสุขภาพเนี่ยแม่หมอมองว่าในช่วงเวลาเนี้ย คุณอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการวิงเวียนมึนหัว เวียนศีรษะได้ง่ายนะ ให้ระมัดระวังเหมือนแบบยิ่งอากาศร้อนนะในบางท่านออกไปกลางแจ้งอย่างเงี้ย เหมือนตัวคุณเองอะ จะมีเกณฑ์ป่วยได้ง่าย แล้วก็เกี่ยวกับการมึนศีรษะ เกี่ยวกับกระบอกตาประมาณนี้จะแบบเหมือนแสบกระบอกตา ปวดหัวปวดตาได้นะคะ การงานและความสำเร็จในช่วงเวลานี้แม่หมอมองว่า ความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าเอาไว้อาจจะต้องชะลอไปสักระยะหนึ่งก่อนนะ มันเหมือนยังไม่ทะลุเป้าหมายตามที่คุณคิดหวังเอาไว้อะ มันยังเป็นช่วงแบบว่าทรงตัวสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งลงทุนขยายธุรกิจอย่างเงี้ย ธุรกิจเหมือนเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้มันยังทรงๆไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอมองว่ามันเป็นไปได้เรื่อยๆ พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ เติบโตได้เรื่อยๆ แต่ว่า มันยังไม่ปุบปับฉับพลันแบบรวดเร็วตามเป้าที่คุณตั้งความหวังเอาไว้นะคะ มาดูไพ่สรุปในช่วงเดือนนี้กันค่ะ ไพ่สรุปอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ The Lover นะคะ เจ็ดไม้เท้า The Tower นะคะ อัศวินถือเหรียญ 8 ดาบนะคะ สำหรับไพ่สรุปในช่วงเดือนนี้แม่หมอมองว่าในบางท่านคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ตัดสินใจเลือกอะ เร็วๆนี้มันจะมีทางเลือกเข้ามาให้คุณต้องเลือกระหว่างคนสองคนงานสองงาน แบบระหว่างของ บางสิ่งบางอย่างเนี้ยคุณจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดจะต้องใช้ความเพียรพยายาม อย่างที่แม่หมอได้บอกไปบางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นไปตามที่ใจคุณคาดหวังนะระมัดระวังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ ระมัดระวังอาจจะเกี่ยวกับการเดินทางไกลในบางท่านนะ เหมือนในช่วงเวลานี้อยากจะให้แก้เคล็ดโดยการที่หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิกรวดน้ำ แล้วก็ถวายสังฆทานถวายผ้าไตรอ่ะ จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะสำหรับบางท่านน่ะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้ให้ระมัดระวังเหมือนปัญหาบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้เป็นคนก่อ แต่ว่าเราอาจจะต้องไปรับผิดรับแทนใครบางคนในตรงนั้นนะคะส่วนทางด้านการเงินเนี่ยแม่หมอมองว่ายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้เรื่อยๆยังสามารถไปได้แต่ว่าให้ระมัดระวังเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่คาดคิดเนาะในช่วงเดือนนี้ให้เตรียมตั้งรับเอาไว้ให้ดีๆนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ